ถ่ายวิดีโอนะ
เออเอาเส้นหลักฐาน
เอาพี่เซ็นตรงนี้นะ พออันนั้นมาลอง เนี่ยเซ็นตรงนี้ด้วยอ่ะอาทิตย์ กดแห้งๆด้วยปากกามันจะบอก
แล้วตัวนี้ละ
ใช่ ว่าก็แล้ว ถ้าเห็นมันเห็นเพิ่นนะ ไม่ต้องมาจอใกล้ก็ได้ดอกเขาเห็นนี่ดอก เอามา โอเค
ดีเด้อดีเด้อ ลงมา ปัญญา มันแล้วเรื่องนะ
โดนจิตโดนใจให้อาตุ้ยกับ อานางมาพ่อ โดนจิตโดนใจให้เพื่อนว่าให้มันจบให้มันแล้วให้มันแล้ว
เดี๋ยวนี้มาก
เอาได้เหรอ สวัสดี
ไหว้ศาลก่อน
ขอเฮาขอเต็มที่ เรื่องมาเต็มเฮาเต็มเต็มขอตัดโลกทั้งหลาย
นี่ เออไปงานไปพร้อมกันนี่แหละ
กาโม คณะกาโมนะ อัจฉริ กายะยายะ ลูกหลานแห่งลูกของลูกไก่ ลูกว่าได้ดูเลาะเนาะ
สูตรเลยนี่
ให้เหรอ
นี่ นี่กินได้แล้ว
แม่ เห็นบ้านว่า
อืม
รู้ที่ชื่อมา หายใจไม่ ค่อยๆเออก็ถูกแล้วนะคะต้นน้ำ
อืม
สำลัก
นี่
เห็นบ่
กินเสร็จแล้วมันจะมาสำลัก นี่ ค่อยๆกิน
เออ บ่แม่นว่าสิไอก็ยังยัดใส่ปากมันก็ไอแล้ว
ไป เอาเนี้ยไปเอาไปเขาบุกเราไปเอาไปไม่มอง
อ่ะ เอาไป ขึ้นศาล
เขาบอกว่า
ไม่เช็คไม่ได้ต้องทางนี้เช็ค
ไม่เอาไปแล้วมาได้อะไรนะ
ใครเช็ค
ดิฉันเอาหมายฟ้องไปเขาถึงให้มาค่ะ
ข้อสองตรงนี้ปุ๊บแล้วอันดับสามคือ ไปรังวัด
ไปรังวัด
ไปรังวัดไปยื่นคำขอได้เลยอันนี้ผู้จัดการมรดกได้เมื่อไหร่ จ่ายเมื่อไหร่ครับยื่นยัง
เดือนได้
จ่ายวันที่
ที่นี่ใช่ไหม
ที่นี่ใช่ไหม20นะตุลานะ เดี๋ยวไปรังวัดดูซิว่าส่วนที่เป็นบ้านเป็นบ่อเนี่ยมันอยู่ใน333เยอะแค่ไหน ถ้าไม่ถึงไร่ก็เอาแค่นั้นนะ โอเคนะครับถ้าถึงไร่ก็เอาแค่นั้นนะ
ส่วนของพูน
ส่วนของทองพูน
ไม่เอา
ทองพูนไม่เอาแล้ว เดี๋ยวมาดูว่าหนี้เขาเหลือเท่าไหร่แล้วไอ้สองงานของทองพูนเนี่ยไปจ่ายตังค์แล้วเดี๋ยวจะมาทำสัญญายอมแบบไหนมาดูกันอีกที นะครับนี่แผนการทำงานนะ แผนการทำงานนะ ขอรังวัดแบ่งแยกเนี่ยตอนนี้คนที่ยื่นได้เลยผมว่าน่าจะเป็นคุณทองพูน ไปขอรังวัด ก่อนจะได้รู้ว่าไอ้ที่ดินบ้านที่เป็นบ่อบ้านของทางคุณนักเรียนคุณจันทนาตรงนั้นเนี่ยที่เราจะเอาไว้เนี่ยเนื้อที่เท่าไหร่แน่ นะครับถ้าเกิดเดี๋ยวมันเกิดมันเยอะขึ้นมามันจะ ต้องมาเถียงอีก ขอให้มันไม่เยอะมาก นะครับ
ไปวัดกันไงวัดตามสัดส่วนที่คุยกันเมื่อกี้ใช่ไหม คนละเท่าไหร่เท่าไหร่ใช่ไหม
ยังครับมันต้องวัดรวมก่อนผมไม่รู้ว่า
อะไรวัด
แต่อยู่ตรงไหนอะไรจะหมายความว่าที่ผมจะได้1 ไร่ 2 งาน
โอ้ยยอมได้ไม่ได้ตอนนี้เลย
แต่เอาตรงนี้
เอางี้ฝั่งนี้คุยกันได้ใช่ไหมสองคนนี้คุยกันได้ กับลุงประภาสคุยกันได้
ได้
เฉือนบ้านออกก่อนเฉือนบ้านกับบ่อออกก่อน
ค่ะ
เฉือนบ้านกับบ่อออกก่อนส่วนไอ้ฝั่งเนี้ยจะมาแบ่งกันรูปที่ดินเป็นหน้าตายังไงเดี๋ยวคุณไม่มาเคลียร์กัน
ตอนนี้มันติดอยู่ที่บ้านมันลุกล้ำมาไหมเท่านั้น
ขออนุญาต
นี่ไงก็ถึงบอกให้ไปรังวัด
ขออนุญาตค่ะขออนุญาต ในส่วนของบ้านที่ยื่นมาเท่าไหร่ ก็ประมาณสัก3 ไร่กว่าอันนี้เรา
ยื่นบ้านหลาย3 ไร่กว่า
ไม่ใช่3 งานสรุปว่า
บ้านใคร
บ้านของนักครินทร์ค่ะบ้านของประพจน์เนี่ยเอาสรุปว่า นครินทร์เนี่ยเอาตรงนี้ไร่หนึ่งคือเท่าไหร่ก็เท่านั้นเราเอาไร่หนึ่งจบไปเลยเหลือเท่าไหร่ก็ยกให้ฝั่งนี้ไป
แต่ว่าคนนั้นคุยกันสองงาน สองงานไม่ใช่ไร่หนึ่ง
สองงานครับ
รวมเลย มันบอกประมาณไร่หนึ่งทางที่บอกไม่ถึงก็เลยว่าเท่าไหร่
ที่ปลูกได้หมดพี่
ค่ะน่าจะยื่นไปประมาณ3 งานกว่าๆแต่ได้ตีว่า
ได้เลย
ไร่หนึ่ง
ไร่หนึ่งก็เราลงทุนด้วยลงทุนไม่เลย
ที่ไร่หนึ่งแล้วก็จบไปเลย
ขอให้วัดมันตรงเท่านั้นแหละ ถ้าล้ำไปได้ให้เลย
ไร่
ไม่มีส่วนร่วม
อันนี้ตัวบ้านที่ร้านมาใช่ไหม ให้หมด
กับบ่อเลี้ยงปลา
บ่อเลี้ยงปลาเนี่ยมันไม่มันคนละส่วนอยู่แล้วมันตรงอยู่แล้ว
จัดการหยิบจัดการแม่นบ่เอาบัก
ข้อมือ
บักโนดมานำสิบักโนดมันสิไปบ่ให้ความร่วมมือบ่ล่ะเอา
อันนี้เบิ่งทรงเบิ่งท่าแล้ว
ก็คือแล้วเฮาสิดินของเฮาได้บ่
ดิ้นบ่ได้จ้ะต้องเป็นฝ่ายโจไอ้จำเลยจ้ะเพราะมันเป็นชื่อของเขา
เอาเฮาสิขอตรวจสอบสิทธิ์ของอันแปลงอันของเฮาแปลงที่ไร่นี่
บ่ได้จ้ะ
บ่ได้เลยติ
แม่นจ้ะเพราะชื่อโฉนดเป็นชื่อเขา
ชื่อ
ต้องนางทองพูน เพราะว่านายประโพธเสียชีวิตแล้วต้องเป็นนางทองพูนนางทองพูนต้องมอบอำนาจให้นายลูกของเขาน่ะได้
นางจันทนา
โอ้กูก็มันอยู่นี่แต่เนาะ โตสิมีปัญญาไปเว้ากับมันบ่นางทองพูน ว่าหมอ มาตรวจสอบมาร่างวัดเนี่ย
เมื่อนั้นผมไปหนองหานเขาก็ว่าอยู่หันหลักแต่ว่าหันลบหนาบ่ยอมคุยกับผม
คือเขามอบอำนาจให้นายโนดแล้ว
นั่นล่ะ
คือนายโนดนะผู้เดียวกันยังไง
ความร่วมมือนี่จังได
มอบอำนาจให้ศาลแต่มอบอำนาจที่ดิน
อันนางเอกไปใส่
ก็มอบไม่ก็ได้บ่ได้อยู่บ่
อันนั้นมอบศาลบ่เกี่ยวกันกับมอบที่ดินได้
เขาก็ ถามหาอยู่ก็ไม่มาครับ
ไม่สารกับว่าผู้จัดการมรดกมีสิทธิ์ยื่นก็คือนายประพจน์นั่นแหละได้
ยื่นผู้เดียว
นายประพจน์ก็มีสิทธิ์ยื่นได้
ไอ้ไม่ได้ฟังศาลตีนายประพจน์ตายแล้วก็เลยเป็นคนที่มี
โอ้
นางจันทนา
ชีวิต
เออกับนางจันทนาน่ะได้
นางจันทนาได้
แล้วเขาบ่
ก็คือนายโนดนั่นน่ะ
นั่นเลยสิเฮ็ดจังได
คันตามความคิดของผมนี่คือว่าจังสี่สิแม่นบ่ว่าถือกันถือก็เอากันบ่ถือก็บ่เอาเนาะ หมายความว่าช่วงนี้เนี่ย คันสมมุติว่าบวชรับแค่หน้าภาคแล้ว
ไปโอนเอา
เออ
ไปวัดที่หลัง
มีเงินจูโก้จูโก้เอาไปให้ เขาเอาตัวเลย
เออ โอน
โอนมาเป็นของนาย
เออ
เจษฎาขามรัฐผู้เดียวบ่บาทที่
เออ
มีเรา
เอาต้องเจร
ไม่ มันต้องแบ่งตามส่วน
มันต้อง
แล้วเขาบอกกันว่าหนึ่งว่าที่เป็นของบวชผู้เดียวหมด
คือแบ่งตัดของเขาออกไงพ่อ
เออ
ตัดของเขา
ตัดออกสองงานหรือล่างวัดกันไว้เลย
มันก็ต้องล้างวัดกันก่อนแม่น
ล่างวัดไม่แล้วก็แบ่ง
ห่วย
โอ้
อันนี้แหละคือประเด็นหนึ่ง
เขาสิเชื่อเฮาบ่ล่ะบาดนี่ล่ะแต่หมายความว่าทางนั้นนะทางจำเลยหั่นล่ะล้วนทางหมอกโนดนี่ล่ะมันสิเชื่อเฮาบ่กับอันจันทนา ทางอาณานี่เอาแม่นอยู่ในบ้านนี่โทรศัพท์ใช้กันซื่อๆบัดโคเว้านึงนี่ผมได้ยินมา เฮาคุยกับดร.วิไลชัยอีหยังนี่ คันอยากได้อานางวางซี่เด้ผ่านโทรศัพท์มา คันอยากได้ไปฟ้องศาลให้ศาลชี้โลด มันผมก็ใจสั่นอยู่ได้ยินมาจังซี่ อานางนี่เว้าผ่านมาแต่คุณ ท่องโทรศัพท์คุณ
ซี่ดิน ฟ้องเอารถ
ครับว่าซื้อเป็นของเจ้าของ
แม่น
นี่
อ๋ออันนี้มัน
บานี้คันผู้ที่ไทยออกมาแม่นอยู่เด้อถือไปออกมาเป็นซื้อเขาได้บัด
นั่นล่ะเขาก็ต้องเคลียร์จุดนี้อยู่
ศาลก็สิน่าสิเคลียร์ดอกพ่อ
มันต้องมีคำสั่งศาลบ่แม่นบอกว่า
คือจังซี่
ให้นายเจษฎาขามรักนี่ สามารถไทยเราเป็นซื้อ นี่ซะ หรือซื้อของนายประภาสซะมันจังสิแม่นเด้ แล้วก็ให้สองคนนี่บังคับให้สองคนนี่เซ็น
เส้น
ให้เป็นของผู้เป็นไทยมันจังสีแมนครับ เส้นโอนที่ดินให้ที่ดินเดียว
ยินยอมให้
แมน
เอ้า
โอน
กระถาวันที่17ไงพ่อ
เอ๊ะ ต้องพูดกับสารสิทธิ์บ่เอาหรอแม่นติ ที่บ่เอาบ่
บ่ได้ว่าออกจากปลาตูแล้วออกจากอันตัวแทนแล้วออกจากไปในนุชแล้ว
เราจันทนาก็บ่เอาแม่นบ่
บ่
จะน่าเอาสองงานครับ
ต้องเอาอยู่ติ
เอา
ไอ้ยัง
เป็นไรเหลียวเป็นไร
เอาเอาบ้านกับสระ
สิร่วมแล้วสิประมาณไรนึง
บ้านกับสานี่คือร่างวัดว่าเขาว่าเกินร่างวัด
เขาบอกว่าที่บ้านและสระเนี่ยประมาณ1 ไร่
เออถ้าบ่เกินก็คือ ถ้าเกินมา1 ไร่ก็ให้เขา1 ไร่แล้วก็มาบวกสองงานที่จะแบ่งให้อีกดิ คือความหมายของจังซั่นนี่
ผมสิให้แค่สองงาน
เอาคือเขามั่นใจว่ามันบ่เกินเด้
คือเอาของ
เขาก็เป็นร่างวัด
ก็
สันนี่ผม
เขาจบแค่นั้นไม่บันทึกเสียงไว้อยู่
จบแค่นั้นเอียงเขาจะเอาอีกสองงาน
ซื้อ
ตามที่จดไว้เนี่ยคือเขาสองงาน สองงานนี่คือเขาที่เอาอยู่แล้ว แล้วก็บวกกับที่เกินมานี่เขาว่านะถ้าเขายื่นมานี่คือให้เขา
กันนั่นแหละเขานะต้องการสองงานและที่มันเกินมาเนี่ยรวมกันเป็น1 ไร่ศาลก็เลยว่ามันเยอะเกินศาลบอกว่ามันเยอะเกินมันไม่ยุติธรรมให้คุณไปวัดมาว่าที่บ้านคุณเท่าไหร่สระคุณเท่าไหร่ถ้ามันถึง1 งานเนี่ยมาคุยกันใหม่เพราะมันเยอะเกินมันไม่ยุติธรรมกับคนนี้แต่ถ้ามันอยู่ที่2 ไร่กว่าๆหรือ3 ไร่เอ้ย3 งานเนี่ย2 งานหรือ3 งานเนี่ยให้ไปเลย ศาลว่าจังซี่
ได้บันทึกไว้บ่นอนี่ บันทึกคำเว้าศาลนี่คำเว้าพิเวกษานี่
จ้ะ
ได้บันทึกข้อความตรงนี้บ่
มีครับ
ไว้อยู่สิได้ยินหอด
แต่ว่าบันทึกนี่
แต่ว่าอัดไว้สู้ช็อต
บันทึกนี่
มันต้อง
ทั้งอัปภาสนี่ล่ะล้วน
ข้อตกลงได้พูดกันอย่างนี้วางกันแล้ว
คือตามที่พ่อน่ะบอกว่าให้สองงานอาเพชรเอ๊ะอานางสองงานอาตุ๋ยสองงาน แต่เขาบอกว่าสองงานนี้มันไม่พอที่บ้านเขาน่ะมันเกินประมาณสามงาน เขาเลยว่าสามบ้านเขาเลยหาคุณบอกว่าสามงานผุดว่าบ้านข่อย24ต้น เออ ถ้าเจ้าคิดว่าบ้านเจ้าสามงานเนี่ยสาอีก
เรื่องที่ทำกินคือสา
เออที่ทำกิน เขาว่าเขามีรายได้มาจากนี่นั่นแหละบ่แม่นว่าเอาอันนี้อีกแล้วยังสิมาเอาสองงาน
แต่กี้บ้านพวกที่ไปมั่งเงินเพซ่านบ้านนี้บ่แม่นบ้านนี้ยื่นที่ดินนี่ยื่นออกไปที่ทำกินยื่นไป
เขาว่าเลี้ยงหมูเลี้ยงซะเอ้ยเลี้ยงหมูเลี้ยงปลาเขาได้รายได้จากท่านถ้าเอาไปแล้วเขาบ่มีรายได้อย่างเลยเขาว่าจังซี่
โอ้แมวเลยเนาะ
บัดที่นี่พ่อเลยว่าไอ้เขาบอกว่า คุณจะเอาทั้งบ้านและที่ดินให้บ่พ่อเลยว่าครับผมให้ทั้งที่ตอนนั้นว่ายกให้เฉพาะบ้านนั่นบ่ล่ะจ้ะมันก็เลยมาเป็นที่ดินซะตัวนี้พ่อเพราะว่าพ่อบ่ทันได้ฟังคำถามที่เขาถามว่าอย่างพ่อบอกว่าครับให้เลยครับ มันก็เลยต้องได้สะตัวนี้ขยับไปอีก
นี่ล่ะเฮาว่าจะ
จักสาอยู่
โตคิดให้ดี
ก็เลยเตือนพ่ออยู่ว่า ฟังสติก่อนทวนคำถามสะก่อน
ฟังดีๆตัดสินใจอิหยังทบทวนให้ดี
เขาเลยว่าซะอยู่ข้างบ้านเนี่ยเขาขอนะ เขาเลยว่าจังสี่นั่นแหละเขาก็เลยให้ไปร่างวัดสะมาเพิ่มที่เขาต้องเอา
โอ้ยพวกพันกัน